ผมวันนี้มาอยู่กับ FEETV อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำประตูลับนั่นเองนะครับผมดูข้างหลังผมดีน้องๆอาจจะดูดูก็ก็อาจจะเข้าใจแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมก็จะไปดูวิธีการทำเลยนะครับผมว่าเป็นยังไงครับผมก็ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะกลับมาอัพคลิปบ่อยๆนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับไปไปดูกันเลย นี่นะผมดูเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะ นี่ถ้าเราเอาน้ำออก นี่ก็จะประมาณนี้ก็ลงลงข้างล่าง มีห้องลับห้องแบบห้องเก่าๆแบบนี้เพชรไดมอนด์อย่างเงี้ยเออ ขึ้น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  ใส่น้ำ มันจะปิดนั่นเองโอเค แล้วก็เราจะดูวิธีการทำเลยนะครับผมโอเคก่อนที่เราจะดูก็ดูของข้างในนี้ก่อนนะครับว่าเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมขอเก็บอันนี้ก่อน นี่ก็ประมาณนี้นะครับผมต้องเอาออกเอาออก เราจะต้องเอามาเพื่อประมาณนี้นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมก็จะทำการ ทุบก่อนนะครับผมทุบๆแบบนี้ ทุบๆเดี๋ยวทำให้ดูนะครับผมว่าทำยังไงนะครับ อย่างแรกเลยนั่นเองนะครับผมน้องๆก็ต้องทำอันนี้ไม่ต้องปรับอะไรเลยนะครับ ก็วางบล็อกตรงนี้ ก็วางแบบนี้ โคตรง่ายอ่ะแบบง่ายที่สุดแล้วอะครับ ไม่มีอะไรง่ายกว่านี้ละโอเควางแบบนี้ก็วางอันนี้นะครับผมก็ประมาณนี้ดูดิ วางอันนี้ ตรงนี้ตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะแล้วก็วางตรงนี้ แบบนี้เอง แล้วก็น้องๆก็เอาบล็อก เอาบล็อกตรงนี้บล็อกสีขาวก็มาปิดเลยตรงนี้ก็วาง ตรงนี้แล้วก็เอาบล็อกหนังสือเดี๋ยวผมลองเอาไปบล็อกเอาบล็อกหนังสือแป๊บนึงนะ แล้วน้องๆก็วางแบบนี้เออเสร็จละนี่เสร็จละ ดูดิ โคตรง่ายอะครับอืม เอาน้ำมา โอ้โหโคตรเท่ดูดิหืม เดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลังใหม่นะครับผมว่าจะเป็นยังไง ก็ประมาณนี้นะครับผมวงจรอันนี้ไม่ต้องปรับอะไรอันนี้อันนี้ก็ไม่ต้องปรับอะไร นี่ ดูดิโคตรง่ายอ่ะน้องๆก็แบบสร้างบ้านแล้วก็แบบสร้างแบบที่ลับๆเงี้ยเพื่อนไม่รู้แน่เลยเชื่อผมเพื่อนไม่รู้แน่เลยโอเคนะผมสำหรับคลิปนี้นะผมกับแป๊บเดียวนะครับผมที่ผมสอนเพราะว่ามันง่ายเกินนะครับผมโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายยาฮู